Brutal Company บริษัทสุดโหดแค่หน้าปกก็เก๋แล้วเชี่ยมันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาเร็วฟิว เอาละครับตอนนี้เรามีทีมงานที่เกกาดนะ ทีมงานสุดเกกับบริษัทสุดโหดเต้เราจะไปทำการเก็บขยะกันเถอะพวกเรา
เราจะได้
ไป เอาละ ขณะนี้ เราก็มาอยู่ของยานหลักของเราแล้วนะเอ้ย แม่งจับเวลาด้วย ยี่สิบนาทีโควต้าให้เก็บเงินห้าสิบสี่
โอ้ยชินวะ
แก แก
ไปเลยครับหัวหน้า
เอ้ยเอ้ย
ภารกิจเริ่มแล้ว ผมยังมีลูกเมียที่ต้องไปดูแลเพราะฉะนั้นผมจะโดนไล่ออกไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเวลาจับจับเวลาแล้ว เวลาจับอะไรล่ะ เอาล่ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะมันให้ทำอะไร
เขาเดินตรงไหนอะ
อันนี้มันมีกดปุ่มออก แล้วก็
ออกเล
ไก่เฮียละแล้วไฟฉายอยู่ไหนอ่ะฉันอยากได้ไฟฉายอ่ะ
ย ไม่มีตังค์หรือเปล่าครับหัวหน้าเราเราเราเพิ่งทำงานครั้งแรกอะ
โอ้ โอ้เราจนใช่ไหมล่ะเอาละกดคลิกขวาเพื่อเป็นการสแกนหน้าแล้วเราต้องไปเก็บขยะให้ได้มากที่สุดเรียกทำได้นะมา
รับทราบครับรับทราบครับ
อ๋อ อยู่ใกล้ๆกันไว้
โรเจอร์
หากเราเจออะไรไม่ดีก็กลับได้เลย เข้าใจไหม
รับทราบครับ
ดีมากแล้วตัวนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกมั้งโอ้ยระวัง
แล้ว
นั่นมัน
ตำรวจใช่ครับหัวหน้า
มันคืออะไรนี่
ตำรวจหรือเปล่าหัวหน้าหัวหน้าไม่ไม่ไม่น่าโง่โดดเข้าไปหาใช่ไหมครับหัวหน้าบอกผมที
ไม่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 ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นโอเคตรงนี้มีประตูเอาเปิดไปได้ไอ้เหี้ย
เปิดไง เออตรงนี้ครับหัวหน้า
ทางไหนครับ โอเคครับได้เลย
นี่คือ
เฮ้ย
โอ้ผมผมได้มาแล้วครับหัวหน้ามันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยได้อะไรได้อะไรไม่รู้อะได้อะไรอ๋อเหล็กเหล็กไปไปเอาไปขาย
เออมันมันมีสี่ช่องอ่ะน่าจะเก็บ
เฮ้ย
เฮ้ย โมไอ
ไอ้เหี้ยไอ้กูนะโบไอ้สัสโอ้ยไปวางไปก่อนเลยของดีพ่อกูตกใจหมดเลยเหี้ยกูเก็บเหี้ยอะไร
โอ้ย ได้แล้วครับหัวหน้า
เอาละกด J เพื่อวางมันอาจจะมีอะไรอีกมากมายไก่กองนี่ไง นี่คืออะไร
หัวหน้าถือตั้งสี่ชิ้นแล้วนะหัวหน้าถือถือชิ้นเดียวแล้วกลับมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวโปเตโต้มันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยตรงนี้มีทาง ตรงนี้เป็นทางต่อ โอ้
นะครับหัวหน้า
ตรงนี้มีทางต่อแล้วก็ตรงนี้
อ้าวหาย
เป็นทางธรรมดา ชิบหายแล้ว มีตัวอยู่ข้างนอกลูกเรือเราไม่มีไฟฉายระวังอย่าเข้าใกล้งวงช้างนั่นนะ
ไหนครับท่าน
นี่ตรงนี้
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
ปนเหมือนหางปลาอะไรสักอย่างเอาละอ้อไปอย่าไปใกล้มัน
หมอบไงวะหมอบไม่ได้ใช่ปะ
หมอบหมอบไม่ได้
โอ้ชิต โอ้
ไป
หัวหน้าอ้าว
ไม่นะไม่จริง
หัวหน้าครับผมไปด้วยไปด้วย
กูไม่รู้ กูไม่รู้ ลากมันไป ลากมันไปน้อง
เออมันคือมาบรรยานโอเค
ไอ้ป้อมปืนป้อมปืนจักแม่ง
โอ้โหผมเจ็บมากหัวหน้าผมไม่ไหวแล้ว
แกจะไม่ไหวแล้วงั้นเหรอ ไม่เป็นไรฉันจะไปเก็บของให้
หัวหน้ามันมันมันแคมป์หน้าบ้านเลยหัวหน้าผมผมออกไปไม่ได้อะ
มันแคมป์อย่างนั้นเหรอ มันมีป้อมปืนอะฉันไปไม่ได้ เอาล่ะเพราะฉะนั้นฉันจะกลับนะโอ้ฉันมีที่จูกแล้วไม่เป็นไรลูกเรือ
หัวหน้า
ไม่เป็นไรมันอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ดีเลยครับหัวหน้ามันอยู่หน้าเลย
โหกระจอกจริง
อุ้ยสุดยอดเลยครับหัวหน้า
โอ้แน่นอน
เราเกินโควต้าแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทิ้งเลย
อ่ะเอาละไปได้เลย let's go
อูเชี่ยโมไอแปดสิบห้าบาทเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยของแท้
เนี่ยโคตรแพง
เออรอดละทั้งหมดร้อยยี่สิบสองดีมากเลยลูกเรือ เราทำได้ดีมากเอาละตอนนี้เป็น ครั้งที่สองที่เราจะออกไปสำรวจนะแป๊บหนึ่งนะ ชาร์จ item มันน่าจะมีซื้อของนะข้าว่า
มันมีกับระเบิดดักอยู่ข้างหน้าเราครับหัวหน้าเราไปยังไงเนี่ย
มันจะไปสนอะไรแล้วก็โดดไปงั้นล่ะ สแกนไม่มี เฮ้ยเจอไฟฉาย ไอ้
โอ้ โอ้ไฟฉาย้
โอ
ว้าครับหัวหน้า
สุดยอดไปเลย ตรงนี้เหมือนจะต้องการคีย์การ์ดเอ้ย
ครับ
เราต้องวิ่งไปข้างหลังมันหรือเปล่า นายพร้อมยัง เดี๋ยวตับ
อ้า
เอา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 
หัวหน้าผมแตก
กูไม่ตายไม่เป็นไร
มึงแบกมึงแบกศพกูก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฉันยังรอดฉันยังโอเค ตรงนี้มีทางลงด้วยแฮะไม่นะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไฟฉายหมดเอ็ดคกมืดชิบหาย เฮ้ยอะไรเจอของอืม ทางนี้คุ้นๆแฮะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันศพใครวะเนี่ย The Stranger มีคนแปลกหน้ามาตายที่นี่ด้วย โอ้จอร์ด
โอ้ หัวหน้าบ้า เราล้มเหลวอ่ะในภารกิจที่สองครับหัวหน้า
ไม่จริง ไอ้เหี้ยมันเป็นใครวะเรารับลูกเรือมาหนึ่งคนคนนั้นก็ชื่อยกเอาละลูกเรือทุกท่านขณะนี้เรากำลังจะโดยสารไปที่สถานที่ลึกลับแล้วเราต้องไปเก็บของอันนี้บอกลูกเรือยกนะ
โอ้
น่าเป็นไหนนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเปิดเราเปิดไฟฉายได้ไหมหัวหน้า
น่าทำอะไรอ่ะไม่ได้ไม่มี
ไม่มีอะ รุ่นน้องของเราไม่มีตังค์อะ
เราไม่มีไฟฉายเราจน
เราเราจนอะ
เราไม่มีตังค์เก็บ
โอ้
เครียด
เอาล่ะเนื่องจากว่ามีลูกเรือคนหนึ่งแล้วเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะไม่มีเลยสักนิด
ไม่มีอะไรสักตัวทั้งนั้นหรอก
ระวังตกนะ
นายว่า คิดว่าไปเองนะ
ฟิลฟิลระวังตกฟิลระวังตกเราไปทางไหนก่อนเอาล่ะเราต้อง
มองไม่เห็นทางเลยอ่ะ
โอ้
อยู่ติดกันเข้าไว้ห้ามเหยียบระเบิด
เก็บซ้ายไว้
กูเห็นตัวกูเห็นตัวอยู่ข้างหน้า
ตัวอะไร
วิ่งหนีเลยกูวิ่งหนีเลย
กูเห็นตัวอยู่ข้างหน้าเราจะเอาไงเอ้ยอันนั้นมันไอ้บลูหรือเปล่าวะ เอ้ย
บูม
อืมบลู
บ๊อบ
หัวหน้า
น้อง
ถ้าเราไม่มีของขาย
อ๋อ
เราจะอยู่ไม่ได้นะ
กูต้องการกุญแจ
เราจะอยู่ไม่ได้อันตราย
เรารู้น้องกูไงเราเรารู้น้องกูเรายังไม่ได้มีอะไรของถือเลยนะแม่มันคือระเบิดจ้าจ้า
เออเหมือนเราจะต้องหาทางปิดสวิตช์ไฟ
นี่แกไม่รู้จักเอ่อเรมบัสคอมพานีเหรอ
จับ กูโยกูนะโย
เอาอย่าเหยียบระเบิดเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไอ้ยับ
เอา เอา
พี่
หลุดน้อง
รุ่นพี่ลาก่อนรุ่นพี่
หลุดน้องเราก็ได้หลุดน้อง
รุ่นพี่ พี่
โอ้ยมาเลย
รุ่นพี่กูเหนื่อยรุ่นพี่ สวยละเราสวยละ
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงมันไม่ไล่หรอกมั้ง What the fuck What the fuck bro เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิ เออแย่ละ เรือตัวคนเดียวก็เหรอนี่ฉันนะต่อในฐานะของพนักงานที่ดี ฉันต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะ นั่นไง โอ้โหนะ ไม่จริงไอ้ของลอยไม่ขี้โม้เก็บเลยหัวหน้า ผมว่าผมผมจะพาศพคุณไปหาครอบครัวของคุณเอง จิตใจของคุณจะหายไปแล้วแต่ร่างกายของคุณยังอยู่ยังอุ่นไปได้นะหัวหน้า ไหนดูซิว่าราคาหัวหน้าได้กี่บาทร่างกายหัวหน้าขายได้หรือเปล่า ไอ้เฮียห้าบาทไอ้สัตว์เอ้ยหัวหน้าแม่งโคตรถูกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนไอ้เฮียแม่งเอ้ยแก้วยังมีค่ามากกว่าหัวหน้าอีกไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีเด็ก
เฮ้ยเก็บเลย
เฮ้ย ราคาเท่าไหร่วะ
ยี่สิบบาท
ไอ้เหี้ยแพงกว่ากูอีกการเสียสละนั้นย่อมเกิดประโยชน์ใช่ไหมไอ้ปลาวาเหี้ยนั้นมันเหยียบระเบิดแล้วกูตายไอ้เหี้ยเอาล่ะตอนนี้เราไปสู่รอบที่สองแล้วที่เราจะไปเก็บขยะซึ่งที่นี่ก็จะแปลกไหมนะ
แต่เราตาย
พร้อมยังทุกคนเอาล่ะเราต้องไปพร้อมๆกัน
ชื่อ
เอาเหรอ
เออแต่มันหันหน้าทางมึงนะแต่มันไม่ไล่อะ
เฮ้ย
เฮียเฮ้ยมันน่ากลัวจังวะอยากเห็นแล้ววะ
เจอคีย์การ์ด เจอคีย์การ์ดเจอคีย์การ์ดไปใช้ตรงไหนดี
เออ
เอาล่ะตรงนี้มีเสียงไฟฟ้าช็อตเพราะฉะนั้นเราต้องไปปิด นะตรงไปตรงนี้ก่อนสำรวจให้กว้างไอ้
ได้เลยครับ
เหี้ยทางนี้มันคุ้นๆโอ้ยมีกับดักตรงนี้ระวังนะทุกท่านนะ
เราจะได้ สแกนให้มัน
ดึงดึงดึง
อุ้ย
ตรงนั้นก็มีอุ้ยอะไร
ไหน
<coughs> โดนกับดักหมี
เออเดี๋ยวผมหยิบเองเดี๋ยวผมหยิบเอง
หยิบเลยแฮมเบอร์เกอร์ไปขาย
บักกะบูด
เฮ้ยใครได้ ใครได้โมอา เอาละครับ
ได้แต่หัวหน้า
เหมือนที่นี่จะมีความลับนะหยก
หน้า
เราจะต้องมาสืบแล้วล่ะเอาเราอย่าอย่าเหยียบกับดักระเบิดก็พอ
พวกคุณอยู่ไหนอ่ะผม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 หลงทาง
กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เจอกันอยู่ที่ท่อแล้วกันนะ
ไม่
มองหน้ามองหลังดีๆนั่งไงไอ้ฟิวอยู่นู่น ฟิว
โอ้ผมกลัวหัวหน้าหัวหน้าอยู่ไหนอ่ะ
พี่มาแล้วกลับบ้านกันก่อนไปวางของโควต้ามันเท่าไหร่พี่ลืมดู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไร
น่ากลัวกว่าผีก็มึงเลยแหละไอ้เหี้ยถ้าเสียงมันเรียกผีได้นะไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอลองอะไรหน่อยว่ะมันเปิดไปดีๆได้เดี๋ยว มึงได้ยินกูเปล่า ฮัลโหล
เสียงโคตรกล้องเลย
เออไอ้เหี้ยทำไมไม่คุยกันในนี้วะ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้สมัคร
ไม่ได้ยินอ่ะมันไม่ให้เปิด
โอ้ยมึงพอเถอะไอ้เหี้ย เอาละเอาละเฮ้ยเกินโควต้าแล้ววางวาง วางโอเคไปเลยดูสิว่ารอบนี้
รอจะได้ ไป
ใช่ดีมากพวกเราทำกันได้ดีมากเราจะชดใช้หนี้ให้บริษัทแล้ว
รอเลย
มือแปะมือแปะมือ
เราจะรอดไปด้วยกัน เอาละตอนนี้รอ quest รอบที่สาม พร้อมยัง
Let's go เสียงอะไร
เฮ้ยมีเสียง มีเสียงมีเสียง มีเสียงอยู่ทางขวาวิ่งมาดูเลย มันมีเสียงเด็กเป็นเสียงเด็ก
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
กลัว
เอาแล้วเด็กเปรตหรือเปล่าเด็กเปรต
เอาไม้ฟ้าเลยตึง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 เอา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 ไม้ฟ้าเลย
ตึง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 โอ้ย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 เจอของ
น่าผมกลัวเฮ้ย
มันอยู่ในนั้นหรือเปล่า เอามึงอย่าดันกูคุยเฮ้ยผี
เออเออ
เอ้ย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 กูเองกูเองกูเองกูปิดเอง
เออด้วยยอดยอด
วิ่งวิ่ง
หัวหน้า
เฮ้ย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 
เราดีเร็ว ดีเร็วหัวหน้า
กูเหนื่อย มันไม่ตามไม่ตาม
โอเคโอเคอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
ไม่ตามพ่อ
เอาเหี้ย
เอาพวกฟ้าไปได้ไอ้เฮียได้
มันมา มันตามจากยาน
ไปหาพัวเลยไปหาพัวเลยไง
เฮ้ยมันบินได้
เออเออ
โอ้ยตามหัวหน้ามา ตามหัวหน้ามา
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 ตรงไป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 ตามสัญชาตญาณพี่แล้วเราต้องรีบวิ่งหนีไอเด็กกระโปรงนี่มันจะได้ไปตามเรา
มันมันดักฐานเราแล้ว
อืมไม่เป็นไรตรงนู้นคืออะไร
โอ้ my father
โอ้ยโอ้ยตรงนี้เจอตรงนี้เจอสองคนเนี่ย
พลทหาร The Stranger
โอ้ยดีเลยดีเลย
ระวังมีคนแปลกหน้าด้วยแถวนี้
ดีเลยรุ่นน้องคงอะ
ลูกน้องคุงเฮียแล้วมีป้อมปืน
เออ เออการทำอย่างเงี้ยเรื่องที่ใจ
มีป้อมปืนมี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 ป้อมปืน
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูเต็มไปเฮียกูเต็มไปใจเย็นน้อง
ไอ้มันเป็นเฮียอะไรไอ้เฮียนี่มึงเห็นมันที่กูเห็นไหม
หัวหน้ามันมันเป็นสัตว์ประหลาดหัวหน้าอย่าไปอย่าใกล้มันเลย
มันบอกว่าเป็นผู้แปลกปลอมไหมอ่ะ
เราอย่าอยู่ใกล้มันก็พอ
โอ้ยเจ็บไปแล้วด้วย
เออหัวหน้ามีคีย์การ์ดหรือเปล่าอ่ะ หัวหน้าเปิดคีย์การ์ดหรือเปล่า
โอ้ยเด็กมันตามกูไปทุกที่เลยไอ้เฮียนี่พวกเราเคลียร์แล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย
หัวหน้าหัวหน้าหลังกูหลังกู
วิ่ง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 ไม่ได้อย่าหันมากู
ตัน
ใช่เหรอกับไม่เดี๋ยวเรายังไม่ถึงโควต้านะ
ใช่
เอาไปไปตรงตรงเด็กมาล่ะไปตรงเด็กมาล่ะใครยังไม่ไปเลย
ใช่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 พี่ไปปิดไฟแล้วไปตรงนั้นไปตรงไอเด็กที่มันอยู่ตอนแรกอะเผื่อจะมีคีย์การ์ดอยู่แถวนั้น
หัวหน้ามันมันมีสัตว์ประหลาดอยู่อะ
มึงกลัวเหรอคิดว่ากูกลัวเลย
กลัวดิกูกลัว เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามึงมันเอาตูดมึง
เฮ้ยเฮ้ยอ้อ
มันไรยก ยกไปเอาเอาเบอร์ซี่พี
กูได้ของละ
พี
โควต้าเท่าไหร่ดูให้ด้วยโอ้ยสัตว์เอ้ยกูเจอปลาวาฬอีกแล้ว
พี ฉันจะฉันจะ จกฉันจะเอาศพตายไปเซ็กตูเองไม่ใช่บอกฉันทีว่ามันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม อด
น่ากลัว กูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ยก
เต็มไป
กูกลับแล้วไอ้เหี้ย
หัวหน้าเราโดนดักอะดักแคมป์อะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกูลังกลับกูลังกลับไม่ต้องเป็นห่วงเราได้ของที่ใหญ่มากๆแล้วเรากำลังจะเอาไปขายเพื่อให้เรารอด
โอ้โยกร่างกายนายอุ่นดีนี่
ช่วยบอกกูทีว่าไอ้หน้าคนแปลกหน้ามันไม่ได้อยู่กับกูใช่ไหม
โอ้ หัวหน้าหัวหน้าไอเด็กกับผมก็มาหัวหน้า หัวหน้าผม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 ยื้อไม่ไหวแล้ว ผมผมมาแล้วหัวหน้า
ใครมาทิ้งของตรงนี้วะไอ้เหี้ย
หัวหน้า ไอโยมันตายอ่ะมันไม่ได้ทิ้งหรอกพี่
โอ้ย
หัวหน้า กี่บาทหัวหน้ากี่บาท ไม่ไม่ไม่ ไม่ถึงโควต้าหัวหน้า
เออไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงโควต้า
อ้าวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอะเออเออ
เขาทำไปห้าบาทหัวหน้า เอา
เออกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยเออกูเหนื่อยกูเหนื่อย เออ เออ กูเหนื่อย
หัวหน้าอย่าเพิ่งหัวหน้ามือถือ
กูเหนื่อยกูเหนื่อย
อย่าเพิ่งนะหัวหน้า
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดอะบรูมไม่จริงไม่จริง
มึงกลัวเฮียอะไรไอ้สัส
เออบู bro
อ้า ว
โอ้ bro bro bro
มันมีเอฟเฟกต์ โอ้จิตโอ้ย
bro bro หัวหน้าเฮ้ย
กูเหนื่อย
ไม่ทางโดดหัวหน้าโดดหัวหน้าโดดลง หัวหน้า
ควาย มาดิโง่
โอ้ my god นี่มันนี่มันบ้าชะมัดเลยอะ เราทำไงต่อไปหัวหน้าของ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 จะพอหรือเปล่า
มาดิโง่ อ้า
เกือบตาย
เหี้ย โอเคดีวะพลทหาร
หัวหน้าเราบ้าง หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า What the fuck หัวหน้าไปจริงมึง ทุกคน ทุกคนหัวหน้าหัวหน้ากูสะบัดแรงอะไรเฮีย อ้าวไม่จริง กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูจะตายสิกูจริง ไม่แล้วมันมันไปไม่ได้ต้องรอสี่สิบวิ ต้องรอสี่สิบวิมันถึงจะไปได้ โอ้
ไม่เป็นไร เราจะโดนอะไรกัน ถ้าไม่ถึงโคตรอ้าวเฮียแพ้
เย็บ เฮ้ย
เอาไม่จริงเฮียโดนลาออก
อ้าว เอ้ย โอ้
เชยไปดูกันก่อนว่ามีตังที่จะซื้ออะไรหรือเปล่าเห็นคนไปดักรอตรงโน้น
แกพูดบ้าอะไรของ
ไหนดูซิมีอะไรมั่งเรามีแคชอยู่สามร้อยแล้วก็
เออเหรอโอเค
เฮ้ยมีอัปเกรดด้วยเฮ้ยมี
ซื้อครับ
มันซื้อตรงไหนอ่ะ
คีย์การ์ดคีย์การ์ดห้าสิบดอลน่ะ
เดี๋ยวซื้อ
เอาล่ะเราซื้อโปร
ใช่ใช่คือ
flashlight เดี๋ยวพี่ซื้อโปร flashlight มาเลย ว่าไงน้องโอ้ยตังค์ไม่พอซื้ออะไรแล้วแต่กูได้ flashlight เอาล่ะเข้าสู่ภารกิจรอบที่สามเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุด
อ๋อ หัวหน้าฟังกูนะ ทีหลังอ่ะอย่าขับเปล่า
นะว่า โอ้โห โอ้เชี่ย มีใครเห็นไฟปะ
เดี๋ยวแม่กูตาจะบอด
เห็นเห็นทุกคนเห็นเหมือนกันทุกคนเห็นเหมือนกัน
เชี่ยตาบอดจริงเอาล่ะเราพร้อมไปแล้วนะ
เราเปิดใส่วิเตอร์
ตอนนี้เราอยู่ station เอ เซเว่น บี ขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนนั้นตาม
รับทราบครับ
หัวหน้ามาอย่าเหยียบกับระเบิดนะดีมากตรงนี้สูตรเดิม
เฮ้ย
ปิดไฟ
เฮ้ยหัวหน้า
ข้าได้ยินเสียงแปลกประหลาดเฮ้ย
ต้องมองต้องมองต้องมอง
มองหน้ามันไว้
ใครจะมองอ่ะ
มองหน้ามันเดี๋ยวหันให้มันออกไปทางประตูใครก็ได้หัน หันไปก่อนนะหนึ่งสองสาม
อย่าไปอีกให้มันอย่าไปอีกได้ไหมน้ำได้
เอาอย่าไปอีกอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
อย่าไปอีก
โอเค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 
โอเคโอเคโอเคไปได้ มองไว้มองไว้พี่มองอยู่พี่มองอยู่พี่มองอยู่ไปได้
ไอ้พี่ มีข้างหน้ากับทางซ้ายอ่ะ
โอ้ โอ้กูต้องมองมันไว้ไอ้เหี้ย
มันต้องมีคนมองไว้อ่ะ
มองให้อยู่เอามองมันไว้มองมันไว้ มองมันไว้ มองนะ
เดี๋ยวหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้ามองไว้นะผมผมผม
มองให้เดี๋ยวผมมองให้หัวหน้าไปหาเลย
โอเคโอเค
หัวหน้าแมลงสาบหัวหน้าดูนะใครอยู่ของพี่
ยกดีมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแมงสาบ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 
อยู่ไหนฟิว
มองไว้มองไว้ยก ขอเรียกไปสำรวจ
โอ้ยนายชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยของเฮ้ยคนซื้อของตีมา
มองอยู่
ไอ้เหี้ยตาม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 หัวหน้าหนึ่งสอง
เลยอ่ะ
อับบัสเซงเฮ้ยตัน ตันตัน
โอ้
ไม่ไม่ไม่เอ้ยเอ้ยของ
ผมผมยังมองหน้ามันอยู่
มันขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ยัง
พี่กำลังสำรวจอยู่ยก
ผมยัง
อยู่ตรงนั้นไว้คนเราต้องจำเป็นต้องเสียสละ
ยังคงมองหน้า
สู้โยกสู้เว้ย
ทิ้งอะไร
ไอ้คีย์การ์ดอ่ะอย่าทิ้งนะ
คีย์การ์ดไม่ใช้แล้วใช้เลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยพัดลม พัดลมอาม่า
What the fuck
เฮ้ยตรงนี้เป็นเหมือนเหมือนเป็นทางเฮ้ยไอ้ฟิวคิดเหมือนกูเปล่าทางเนี้ย มันเหมือนเป็นทางลับ มาทางนี้ก่อน
โอ้ย โอ้สะอึกเลย
เร็วมีคนจะเฮ้ยเหี่ยวตาย
เฮ้ยคีย์การ์ดคีย์การ์ด
เฮ้ยอะไรอะ do not entry ห้ามเข้าไป สลับเฉพาะประงพองงานเท่านั้นนะ มาเก็บโปเตโต้เร็วไอ้เหี้ยมันคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มเลย
ตอนนี้ผมจับมันมันละ
ฟิล
ทุกคนแก๊สเรากำลังลด
แป๊บนึง สแกนดิมันมีของเปล่า
หัวหน้ามันไม่ ไม่มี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 เฮียเลย
ไม่มีไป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 
ไปตรงไหนกลับกลับ
คนแก๊สเรากำลังลด
ข้างหน้าข้างหน้าพร้อมยัง
เอา
วิ่งไปเลย หลบก่อน
เดี๋ยวหัวหน้าผมรอมันปิดก่อนนะผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่งต่อ
ได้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 
ว้าว
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ข้างหน้ามีอะไรไหม
ไอ้เหี้ยเป็นแต่ป้อมปืน
แต่ของพี่เต็มแล้วนะบอกไปก่อนนะพี่ได้แค่ฉายเอ้ยแมงสาบอยู่ตรงนู้น
แต่ป้อมปืน
ไม่ไปทางนี้อันตรายเกินไป มาทางนี้
ยกเป็นยังไงบ้างอะฝั่งนายน่ะ
<laughs> เฮ้ยมีหินไอ้เหี้ยโคตรถูกเอ้ยโคตรแพงเลย เฮ้ยพัดลมเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนพัดลมมันเท่าไหร่เอ้าไม่มีราคาบอกเลยนี่
ไอ้เหี้ย เหรอ
เออทำไมไม่มีราคาบอกวะ
ยี่สิบห้าบาทไง
เอ้าทำไมมันเพิ่งขึ้นอ่ามึงเอ้ย
เอาหัวหน้าผมของเต็มแล้วอ่ะเราต้องกลับไปที่เดิมแล้วก็
พี่อยากได้อีกสักอันนึงอ่ะแล้วก็กลับเราจะได้พอใจ นี่ไงล่ะไปกันเถอะ
โอ้
อย่างนั้นก็ยังดี โอ้ยอย่าดันกันสิ
ไปทางไหนต่อผมลืมอ่ะโอ้ยใจแล้วออกซิเจน
ประสบการณ์โชคชน โอ้เกือบแล้ว
ไม่จริงเขาเรอ
<laughs> พอดีอากาศข้างในนี้ไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่ไอ้ไฟหมดไฟดับซะแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกฉันโอเคอ่ะฉันยังกลับได้
โอ้ยเฮียนี่ไปไม่รอกูเลย <laughs> ไปไม่รอหัวหน้าเลยเฮียมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้หรือเปล่า หัวหน้าที่หัวหน้า เรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญอ่ะ
ตาย
โดนชนปุ๊บมึงระเบิดเลยนะ
ชนชนปั๊มหัวหน้าเป็นลมไปแล้วหัวหน้า
มึง มึงเป็นลมเลยนะหัวหน้า
เลยอะ <laughs> ดึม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 
ตึงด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 ึงตึงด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 ึงตึง
พอผมลงผมไม่เห็นข้างล่าง
เฮ้ยระเบิดระเบิ
มองอยู่มองอยู่
ด โอ้ยเราเกินโควต้าเราหัวหน้า
กูไปกูใกล้กูก็ตายไหมเนี่ย
ไอ้น้ำเหี้ยอะไรยก
มองมันไว้มองมันไว้ มองมันไว้มองมันไว้ พี่มองให้อยู่พี่มองให้อยู่ เอ๊ะโอเค
ระเบิดระเบิด
มีอีกลูกไหม
ไม่มีแล้วหัวหน้ากลับไปเลย
มองไว้มองไว้มองไว้
ผมมองอยู่ครับหัวหน้าหัวหน้าไม่หมดเลย
บอกว่าไม่ตามมาถึงนี่แล้วนะ เฮ้ยอุ้ยทิ้งไฟฉายเพี้ยนเลย
เฮ้ยโบกมือว่ะโบกมือว่ะ
โอเค โกโกต้าไปเลย yes
เราทำมันได้หัวหน้า โอ้ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่แย่เลยใช่ไหมครับ
จริงเดี๋ยวก่อนนะเพิ่งสังเกต password หนึ่งหนึ่งเก้าสี่สองให้สำรวจ อ่า อ๋อมันมี quest ให้ทำด้วยแฮะเออนี่ไง Explorer Moon Base ศูนย์สี่ห้า B About Company the ก็เลยไปไปดูโบดี
ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านไม่ อ่านครับผมผมเนี่ยแค่เก็บขยะ
Recovery Item กูได้ยินเสียงเด็กกระโปงมันใช่หรือไม่
เฮ้ยมีอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี
แล็ปท็อปโอ้ยห้าสิบสามสิบบาทสวย
ผีมาแล้วนะผีเด็กมาแล้วนะเออทางนี้ทางตันหรือเปล่าไม่ไม่ตัน โอ้ย แมลงสาบเพียบเลยที่นี่ค่อนข้างจะโอ้ย
หัวหน้า ว้าโอ้ยมันไปมันหายไปเลย
ไอ้เหี้ยมันเหยียบเราไม่กลัว
อุ้ยเฮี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 ยช่วยด้วย
เอ้ยตังนี้ตัน มันตันออกไปเลยได้ยินไหมบีหนึ่ง แมลงสาบมองหน้ากูว่ายก
ใครโดนผีใครโดนผีไล่อ่ะ
ไอ้ ยกยก ไอ้เหี้ยมึงรอดมาได้ไงวะ
เหี้ยหลอนเสียงเด็กชิบหายเลย
อ่ารู้สึกว่าทางนี้ตันแล้วนะเราไปอีกทางกันดีกว่า เฮ้ยทางนี้ทางนี้เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เออมึงอย่าบอกว่ามันเป็นไอ้วานตัวนั้น ถ้าฉันเดาไม่ผิดตรงนี้สามารถเล่นออบบี้ได้ อ้า
มึงอย่าบอกมึงตกอ่ะ
กูโดนดูตูน
โดนแมงสาบกัดเกือบตาย
ไม่ไม่แมงสาบกัดระเบิดบนระเบิดมึงอะเกือบตายเอ้ยเจอของ เอ้ยเจอแล็ปท็อปสามสิบแปดบาทเลย
ตรงข้ามกับกำแพงอ่ะของท่านหัวหน้าเลยหรือเปล่าอ่ะ
แล้วกูกลัวเฮียอะไร
นั่นน่ะ นั่นน่ะหัวหน้า
มีอะไรกลัว
เราโบกมือให้เขา
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเป็นแฟนคลับหัวหน้าหรือเปล่า
เออทำไงอ่ะ
แล้วหัวหน้า
มันมัน มันมันแคมป์เราอ่ะเราหัวหน้าก็โดนหัวหน้าถ้ามึงไม่ตอบกูกูขับยานหนีนะ
หัวหน้าเป็นวิญญาณแล้ว
เอ้ยเราเกินโควต้าแล้วรุ่นน้องคงเราพร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าเป็นวิญญาณแล้วจริงมันเหลือคนเดียวแสดงว่าหัวหน้าเราไปวันแล้ว
ใช่ป่ะอันอันนี้คือคนอยู่ใช่ไหมอันนี้อันนี้คือคนที่อยู่ใช่ป่ะตอนนี้
ใช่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 
โอ้งั้นรุ่นน้องคงไม่ต้องฟังไปแล้วเรากลับกัน
ลาก่อน <laughs> ลาก่อน ทิ้งเลย
กาเลย ไม่เหลือแล้วหัวหน้า
ไอ้เหี้ยมันเอามีดมาแทงกูรอบเดียวตายเลย
มันมันมันมีตัวซ้อนใช่ป่ะ
ไม่มันมันไปใกล้มันอ่ะมันฆ่ากูทีเดียวเลยไอ้รีบทำผลงาน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่
Face Color
หัวหน้า
เฮ้ยเฮ้ยของอะ
อะไรขึ้น
โอ้ยก่อนที่เราจะห่วงหัวหน้านายห่วงตัวเองก่อนก่อน
สามแล้วรุ่นพี่
แล้วทำไมปืนมันปืนมันร้องไม่หยุดเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับปืนปืนหรือเปล่า
ช่างหัวหน้า เรามีคนวิ่งผ่าน ไปเปิดประตูตรงนั้นกัน
เสียงไม่ใครช็อตไอ้สัตว์
รุ่นน้องคงนายนายเป็นรุ่นน้องฉันฉันจะให้คีย์การ์ดนี่ฝากไว้กับนาย
กูเกลียดมึงพูดว่ารุ่นน้องคุง
เป็นนะรุ่นน้องคงฉันขอเช็คก่อนนะมาสเตอร์ดิ้งฉันกี่บาทอ่ะ โอ้สิบบาทพระเจ้าจอช
ไม่มีอะไรแล้ว
โอเครุ่นน้องของเราจะกลับไปที่เดิมของเราเราจะกลับไปวางของก่อนเพื่อดูว่าเรามีงบพอที่จะกลับไปถึงบริษัทได้หรือเปล่าก่อนที่โดนประธานเช็คหัวทิ้งน่ะ
โอเค เรามีการกันเราเปิดประตูนั้นได้
กูเจอขั้วเลยกูเจอขั้วเลยโอ้โหโอ้โหยี่หู
ฉัน ฉันไม่ประมาทนะฉันจะเชื่อใจเธอแล้วกัน
เย้
แต่ตอนนั้นเราฉันอยากกลับไปที่ฐานก่อนนะเราฉันอยากรู้ว่าเราตังเรามีตังค์เท่าไหร่แล้ว
ทราบแล้วเสร็จไป
โอ้ ชิต
จับเอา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 
อย่าเพิ่งบ่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับเอาจับเอาจับเอา
จับเอาจับเอาจับเอา หยกนายมีของนอกจากคีย์การ์ดหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
มีคีย์การ์ดผมมี
เอ้ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ย fidget spinner fidget spinner
อ้าว ก็
วิ่งละยกวิ่งละยกวิ่ง
มา
สัตว์ได้แมงสาบแมงหงายหลัง
เอ๊ะ ไปเลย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  อุ้ยยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมันตามมันตาม มันตามช่วยด้วย
หัวหน้า
กำลังไป นายอยู่ไหน
มันไม่ไหว
เอ้ยมันมันมันจู้ตรงนี้ให้มันตกให้มันตกมันจู้ตรงนี้มันตก
เอาไปตกเอาไปตก
เฮ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
แล้วมันโดดได้ไม่ใช่เหรอ บ้าบ้า โอ้ อา อา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ภารกิจล้มเหลวภารกิจล้มเหลวโปรดฟังอีกครั้งภารกิจล้มเหลวนะตอนนี้
วันนี้